สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ วันนี้มีหัวข้อข่าวนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ลงดูพื้นที่เตรียมปรับห้องประชุม ภายในศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือลิง เป็นโรงพยาบาลสนามและศูนย์พักคอย คาดรองรับผู้ป่วยได้จำนวน 30-50 เตียงค่ะ ที่ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือลิงจังหวัดลพบุรี ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นางเบญจนุชรัตนมณี ผู้อำนวยการสำนักการช่าง เทศบาลเมืองลพบุรี นายวิทูลพักปาน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี ลงพื้นที่บริเวณห้องประชุม ภายในศูนย์ปฏิบัติการช่วยลิงจังหวัดลพบุรี เพื่อประเมินความพร้อมในการจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนาม และศูนย์พักคอยผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า ด้วยสถานการณ์การแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในจังหวัดลพบุรีมีจำนวนมากขึ้น และในพื้นที่เขตอำเภอเมืองลพบุรี ก็มีการติดเชื้อมากขึ้นทุกวัน อาจส่งผลให้โรงพยาบาลมีเตียงไม่พอรองรับกับจำนวนผู้ป่วย จึงเห็นควรที่จะขอจัดตั้งโรงพยาบาลสนามและศูนย์พักคอย เพื่อแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาล และเป็นจุดให้ผู้ติดเชื้อโควิด-19 ได้พักคอยป้องกันการแพร่กระจายในวงกว้าง โดยจากการประเมินพื้นที่คาดว่าน่าจะรองรับได้ประมาณ 30-50 เตียง ซึ่งทางเทศบาลเมืองลพบุรีจะนำเรื่องเสนอให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาต่อไป หลังจากที่ได้รับความเห็นชอบจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว จะได้เร่งดำเนินการทำเป็นโรงพยาบาลสนามให้แล้วเสร็จเร็วที่สุด และจะมีการจัดหาเตียงนอน การติดมุ้งลวดกันยุง พัดลมระบายอากาศ เครื่องปรับอากาศ กล้องวงจรปิด ปรับปรุงห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ อุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นกับผู้ป่วย เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้าพัก นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่า ปัจจุบันการแพร่ระบาดของโควิด-19 รอบนี้ เป็นโควิด-19 สายพันธุ์โอมิครอน ที่มีการแพร่ระบาดได้เร็วกว่าเดิม และเป็นการแพร่ระบาดในครอบครัว ซึ่งคาดการณ์ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่จะเพิ่มสูงขึ้น ทางเทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้เตรียมสถานที่เพื่อรองรับผู้ป่วยที่ไม่พร้อมกักตัวอยู่ที่บ้าน แยกมากักตัวดูแลที่โรงพยาบาลสนาม หรือศูนย์พักคอย โดยจะมีทีมแพทย์พยาบาลของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับโรงพยาบาลในพื้นที่ ดูแลรักษาผู้ป่วยจนกว่าจะหายเป็นปกติ และกลับไปใช้ชีวิตตามปกติค่ะ สำหรับสถานการณ์โควิด-19 ของจังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2565 พบผู้ป่วยรายใหม่ 197 คน โดยแยกเป็นติดเชื้อในจังหวัด 44 ราย ติดเชื้อจากต่างจังหวัด 18 ราย จากสถานที่กักกัน 135 ราย รักษาหาย 3,298 ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 1 ราย ทำให้มียอดผู้ป่วยสะสมจำนวน 26,539 รายค่ะ โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดให้มีการส่งมอบใบงานเอกสารประกอบการเรียนชุดที่ 8 และอาหารเสริมนมโรงเรียน โดยทางโรงเรียนได้มีการวางมาตรการในการป้องกันโควิด-19 อย่างเคร่งครัดค่ะ เมื่อเช้าวันที่ 3 มีนาคม 2565 ที่โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันจัดส่งมอบใบงานชุดที่ 8 เอกสารประกอบการเรียน พร้อมด้วยอาหารเสริม นมโรงเรียน ให้กับผู้ปกครองนักเรียน หลังจากโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดการเรียนแบบ on hand จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยทางโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการแจกใบงาน ภายใต้มาตรการป้องกันด้านสาธารณสุข ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด-19 อย่างเคร่งครัด มีการตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย การสวมหน้ากากอนามัย จุดบริการแอลกอฮอล์ล้างมือ การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล รวมทั้งมาตรการป้องกันโควิด-19 ของคณะครู ด้วยการทำฉากกั้นป้องกันสารคัดหลั่งจากการพูดคุยกันระหว่างคณะครูและผู้ปกครอง โดยนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ผู้ปกครอง ด้วยเหตุที่โรงเรียนต้องมีการเปิดเรียนแบบ on hand โดยคณะครูประจำชั้นได้จัดชุดแบบเรียนออกเป็นชุดๆ เพื่อให้ง่ายต่อการแจกจ่ายให้กับผู้ปกครองนักเรียน ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มีการออกประกาศเรื่องการกำหนดรูปแบบการเรียนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในภาคเรียนที่ 2/2564 โดยกำหนดรูปแบบการเรียนแบบ on hand คือการเรียนแบบการนำเอกสารแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปดำเนินการทำที่บ้าน และกำหนดส่งงานให้กับโรงเรียน ผสมผสานกับการเรียนแบบออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้สนองนโยบายของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี โดยการเปิดการเรียนแบบ on hand โดยกำหนดให้ผู้ปกครองนักเรียนมารับใบงาน เอกสารการเรียน เพื่อนำไปทำที่บ้านแล้วนำกลับมาส่งให้กับโรงเรียน โดยจะควบคู่กับการสอนแบบออนไลน์ และจะมีการส่งคณะครูลงตรวจเยี่ยมนักเรียนตามบ้าน เพื่อติดตามการเรียนของนักเรียน เพื่อให้การเรียนของนักเรียนไม่หยุดนิ่งนั่นเอง โดยในวันนี้นางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้คอยอำนวยความสะดวก พร้อมพูดคุยกับผู้ปกครองที่มารับใบงานในครั้งนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนนำร่องของสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนป้องกันโควิด-19 ที่ได้นำมาฉีดให้แก่นักเรียนกลุ่มอายุ 5-11 ปี ซึ่งได้มีการดำเนินการฉีดไปแล้วในเข็มแรก เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา โดยฉีดให้กับนักเรียนกลุ่มอายุ 5-11 ปี จำนวนทั้งสิ้น 250 คน และจะมีการฉีดเข็มที่ 2 ในวันที่ 19 เมษายน 2565 และนักเรียนในกลุ่มอายุ 12-18 ปี ของทางโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ก็ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว ทำให้โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี มีครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนที่ได้รับวัคซีนแล้วกว่า 90% ซึ่งเข้าเกณฑ์สามารถเปิดเรียนได้แบบปกติ ซึ่งทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี คณะกรรมการสถานศึกษา จะมีการประชุมและประเมินถึงความเป็นไปได้ในการเปิดเรียนแบบปกติในปีการศึกษาหน้าค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ